สวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาพบกับไฮไลท์อเมริกันฟุตบอล เอ็น เอฟ แอล ในรายการ เอ็น เอฟ แอล Game Day ครับ วันนี้อยู่กับผมยานินชลายนนาวินเช่นเคยครับ มาถึงสัปดาห์ที่ หก ของฤดูกาลนี้แล้วนะครับ แล้วนี่เป็นภาพที่เราเห็นกันประจำครับ บิลเบลิเชกกับสิ่งที่อยู่ในถุงเท้าของเขานะ ครับ
All right, this is holding the three here, Steve.
มีตั้งแต่แผนการเล่นสมุดโน้ต และก็ธงแดงไว้ใช้ challenge เกมนี้ New England Patriots ครับพบกับ Denver Broncos ครับ ทีมรับของ Patriots วันนี้ทำหน้าที่ได้ไม่เลวเลยนะครับ อาจจะเสียระยะค่อนข้างเยอะแต่ว่า
Way to step up.
แต่ละครั้งที่โดนบุกเข้ามาเนี่ยเสียแค่ field goal เท่านั้น แต่ว่า Patriots ก็พลาดเองเยอะนะ ครับ
He fumbled, picked up by Denver.
เสีย turnover ถึง สามครั้งแล้วก็
Ryan, that's our catch and tuck drill right there.
เริ่ม quarter ที่ สี่ด้วยการตาม
That's our tuck, catch and tuck drill right there.
หลังถึงสิบห้าคะแนนครับ
Put it away.
ตามหลัง สิบแปดต่อสาม คะแนน แคมนิวตันจะพยายามพาทีมกลับมาชนะได้ไหม
All right.
ครับ
We need two scores, so we just need a good drive.
ในช่วงเวลาที่เหลืออยู่
Just need a good drive.
Newton now takes the snap, trying to push his way straight ahead.
แคมจังหวะนี้พยายามจะ
Newton following the center Jeudy. They're gonna say he's short.
พุ่งเข้า end zone ไป
Did throw the challenge flag.
ผู้ตัดสินบอกว่าไม่ถึงบิลเบลิ ชิกเลยโยน
Cam, you reached that out, right?
ธง
Yes, sir.
I think you got in.
I did.
Okay.
มั่นใจว่าเข้า
Is it a touchdown?
ได้ไหม
All right. They're calling it a touchdown, Josh. Touchdown.
แต่ว่าเป็น touchdown ครับสรุปแล้ว แต่ว่าทำ conversion สองคะแนนไม่สำเร็จนะครับ ตามอยู่ สิบแปดต่อเก้า
Deep downfield, intercepted. Where's back?
ในช่วง
Left side, intercepted by J C Jackson.
ท้าย เกมครับ มา intercept
Go! Go!
ดรูล็อกได้ถึงสองครั้ง แล้วก็มีโอกาสที่จะพลิกชนะในช่วงท้าย
That's it! That's the way to go!
ตามหลังอยู่ สิบแปดต่อสิบสอง นะครับ แต่ทีมรับของบรองโกสเนี่ยยันเอาไว้ได้ครับ แล้วก็บรองโกสชนะไป สิบแปดต่อสิบสอง คะแนน ไปที่ Levi's Stadium ครับ ซานฟรานซิสโก โฟร์ตี้ไนเนอร์ส พบกับ Los Angeles Rams ทีมร่วมกลุ่ม เอ็น เอฟ ซี ตะวันตก วันนี้ โฟร์ตี้ไนเนอร์ส มาเปิดตัวอย่างดุดันนะครับ
Forward flip, breaks a tackle, and runs for a forty-niner first down.
ทำ touchdown ได้ตั้งแต่ drive เปิดเกมครับ
Now touchdown down the sideline.
ทีโบซามูเอลถือบอลวิ่ง
He popped back up.
play นี้ยังไม่ตายนะ ผู้เล่นของแรมส์เนี่ยยืนดูกันหมดแล้ว จิมมี่ การาโปโลวันนี้ขว้างสาม ทัชดาวน์
Fourth and two, Kittle over the middle.
พา โฟร์ตี้ไนเนอร์ ชนะไป ยี่สิบสี่ต่อสิบหก ครับ แล้วก็ จิมมี่ การาโปโลครับไม่เคยแพ้สองนัดติดต่อกันนะครับ ไปที่ เอ เอฟ ซี เหนือกันบ้างครับ คลีฟแลนด์ บราวน์สไปเยือน พิตต์สเบิร์ก สตีลเลอร์ส บราวน์สไม่เคยชนะที่สนามแห่งนี้เลยตั้งแต่ปี สองพันสาม นะครับ แต่ช่วงนี้พวกเขากำลังผลงานดี ก็เลยหวังว่าจะมา
Mayfield shotgun snap, throws over the middle, intercepted.
ชนะได้ สักครั้งแต่ว่าทีมรับของ สตีลเลอร์สนั้นแข็งแกร่งเกินไปครับ
Patrick Baker Mayfield just
เบเกอร์ เมฟิลด์ขว้างลูกนี้เสีย pick six ไป
Mayfield scrambles and throws it on the run.
และลูกนี้ก็อีกครั้งหนึ่งที่โดน intercept ครับ วันนี้เบเกอร์เมฟิลด์เนี่ยโดนไปสอง intercept นะครับ
Play takeaway, and the Browns can't believe
จนโดนถอดไปนั่งเป็นตัวสำรอง
So everything's predictable now. Yeah. They, they just trying to get them a little something. Break their spirit now.
ทีมรับสตีลเลอร์สมั่นใจนะครับ ขณะที่ทีมบุกก็แกร่งไม่แพ้กันครับ ขึ้นนำไปก่อนถึง ยี่สิบสี่ต่อศูนย์ ในครึ่งแรกครับ เจมส์คอนเนอร์วันนี้วิ่งไป หนึ่งร้อยหนึ่ง หลากับ หนึ่ง ทัชดาวน์ ทีมรับก็ไล่กดดันได้ตลอด ได้ไปอีก สี่ sack นะครับ ทีมรับของสตีลเลอร์สในวันนี้
Do it, hit that boy. Oh my
เป็นทีมรับที่ sack มากที่สุดใน เอ็น เอฟ แอล ฤดูกาลนี้
Taking a pounding here.
เจ็บครับ แล้วก็เลยผลงานไม่ดีด้วย ก็เลยต้องออกไปนั่งเป็นสำรองนะครับ ให้กับเคสคีนัมลงมา
That is Chase. He's got it inside the five. Chase Claypool.
เชสเคลพูแผงฤทธิ์อีกแล้วครับเกมนี้
Shotgun snap for Ben. He pops.
ปีก rookie รับไป สี่ ครั้ง เจ็ดสิบสี่ หลา
Walks in for the touchdown.
เจมส์วอชิงตันรับ หนึ่ง ทัชดาวน์
They should have zagged.
สตีลเลอร์สชนะไปครับ สามสิบแปดต่อเจ็ด คะแนน ยังไม่แพ้ใครเลยในฤดูกาลนี้แล้วดูจังหวะนี้ครับ โยกหายเลยครับเรา out and up วอชิงตันวิ่งสวยมาก
Thank you. I like wide open spaces. First and goal.
บิ๊กเบน เบนลิสเบอร์เกอร์ขว้างแค่ หนึ่งร้อยหกสิบสอง หลาเท่านั้น
Sweep left. He hesitates. Pylon.
เคสเคลพูวิ่งทัชดาวน์อีกครั้งหนึ่ง ออกสตาร์ทชนะ ห้า นัดรวด ครั้งแรกตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด ครับ พิตต์สเบิร์ก สตีลเลอร์ส
Hey, bring your own energy, baby.
แชมป์เก่าครับ Kansas City Chiefs ไปพบกับ Buffalo Bills
Your way, fly around and make something happen.
บิลส์ก็ผลงานใช้ได้ครับ เป็นการพบกันของสอง quarterback วัยหนุ่มนะครับ แพทริกมาโฮมส์กับจอชอัลเลน เป็นเกม Monday Night Football นัดที่ สาม ในรอบ สี่ สัปดาห์ของชีฟนะครับ ได้เล่น prime time บ่อยมาก จอชอัลเลนก็มีชื่อถูกกล่าวขานว่าน่าจะได้ตำแหน่ง เอ็ม วี พี เหมือนกันนะครับฤดูกาลนี้ แต่ลูกนี้ขว้าง touchdown ให้กับสเตฟอนดิกส์นะครับทำให้บิลส์เนี่ยพลิกขึ้นนำสิบต่อเจ็ดใน quarter ที่สอง ฝนตกลงมาเรื่อยๆ ดังนั้นทั้งสองทีมครับพยายามหันไปใช้เกมวิ่งนะครับ ชีฟวันนี้วิ่งดีเลยครับ ส่งบอลให้คลายเอ็ดเวิร์ดฮีแลถือบอลวิ่ง ยี่สิบหก ครั้งด้วยกัน วิ่งรวมๆทั้งเกม สองร้อยสี่สิบห้า หลาครับไปดูแพทริกมาโฮมส์หมุนจังหวะนี้ วิ่งได้ดั่งใจจริงๆครับชีฟบิลส์หยุดไม่ได้เลยเกมเริ่มที่จะห่างออกไปเรื่อยๆใน quarter ที่สามนะครับชีฟนำยี่สิบต่อสิบพอมา quarter ที่สี่ก็นำห่างไปเป็นยี่สิบสามต่อสิบ
Pattern near side, Kelce!
ทราวิสเคลซีปีกในคู่ใจ วันนี้รับสอง touchdown ครับ
Inches. They give it off to Darrel Williams. He breaks it.
จุดเปลี่ยนของเกมนี้อยู่ที่จังหวะนี้นะครับ วิ่ง down ที่สี่
Touchdown!
ดาเรวิลเลียมทะลุเข้าไปเลยครับสิบสามหลาเป็น touchdown ขึ้นนำห่าง ยี่สิบต่อสิบ คะแนนแล้วไม่หันหลังกลับมาเลยครับชีฟจบเกมครับชีฟชนะไป ยี่สิบหกต่อสิบเจ็ด คะแนน
Some of the best players I know don't even lift weights, bro.
ไปที่เกมใน กลุ่ม
Revis and
เอ็น เอฟ ซี ตะวันออกกันบ้างครับ
Revis?
New York Giants พบกับ Washington Football Team โลแกนไรอันครับ
Nope.
ผลงานไม่เลวเลยนะครับนี่มีเข้าไป sack ได้ด้วย
Ah! I'm here! I'm here!
เป็นสองทีมที่ผลงานไม่ดีเท่าไหร่นะครับ
Down the left side for Slayton, who makes the touchdown.
Giants ขึ้นนำไปก่อน สิบต่อศูนย์ ใน quarter แรกครับดูนี้ควายกับดาริอุส สเลตันเป็น touchdown ในครึ่งหลังครับวอชิงตัน
Lob one left for Logan Thomas, who makes the catch and he gets his feet in
พยายาม จะ ไล่กลับเข้ามานะครับ
for the touchdown.
That's on me, bro.
มาเสมอกันอยู่ที่ สิบสาม คะแนนเท่ากันใน quarter สุดท้าย
That punch out's coming, Spence. The punch out's coming.
Back to throw is Allen. Under pressure.
ไคอัลเลนครับลูกนี้
Ball.
เสีย fumble นะครับ
It's loose on the ground and picked up by the Giants.
แล้ว Giants เก็บได้ เทคราวเดอร์ครับ วิ่งย้อน สี่สิบสาม หลาเป็น touchdown
Tae Crowder's running with it. Touchdown, Giants!
ทำให้ Giants ขึ้นนำ ยี่สิบต่อ สิบ สาม
Fellas, don't get it twisted. We gotta win the game still. Hey, this ain't no two touchdown lead.
แต่ต้องยันเอาไว้ให้ ได้ครับ
We gotta win the game.
ไคอัลเลนได้บอลเหลืออีกไม่ถึง สามนาทีครึ่ง
Allen, deep ball into the end.
ครับลูกนี้ขว้างยาว เข้า end zone เลยครับ
And it's caught for the touchdown by...
ให้กับ แคมซิมส์ครับ รับเป็น touchdown
So it's twenty to nineteen.
ตามอยู่ ยี่สิบต่อ สิบเก้า
Washington going for two with thirty-six seconds.
รอนริเวร่าครับเลือกที่จะเล่น conversion สองคะแนนเพื่อที่จะเอาชนะไป
Back,
เลย
flush to his left. He's running.
คัลเลนมองหาเป้าหาไม่เจอพยายามจะวิ่งเข้า end zone หยุด
Looking to run out, stops. Now under pressure, just throws it in the end zone, incomplete.
ถอย ถอยลูกนี้ขว้างรับไม่ได้ครับ Giants ยันเอาไว้ได้แล้วก็ชนะไปครับ ยี่สิบต่อ สิบเก้า คะแนน ชนะเป็นนัดแรกของฤดูกาลนี้ครับ สถิติชนะ หนึ่ง แพ้ ห้า ทั้งสองทีม ฮุสตันเท็กซันส์เกมนี้พบงานหนักครับ ไปเยือนเทนเนสซีไททันส์แต่ออกสตาร์ทได้ไม่ดีเท่าไหร่ครับไททันส์ขึ้นนำไปก่อน สิบสี่ต่อ ศูนย์ แต่ว่าไม่ยอมง่ายๆครับเท็กซันส์พลิกขึ้นมานำ ยี่สิบสามต่อ ยี่สิบเอ็ด ใน quarter ที่ สาม ก่อนที่จะโดนเดริกเฮนรี่ครับ วิ่ง เก้าสิบสี่ หลา
He is the
เป็นทัชดาวน์
man in the N F L.
ทำให้
He just
ไททันส์เนี่ย
two,
พลิกขึ้นนำอีกครั้งนึงครับ ยี่สิบเก้าต่อ ยี่สิบสามคะแนน
nine seconds and counting. Tannehill throws the fade left corner.
ในช่วงท้าย
Caught it.
เกมสูสีนะครับ
Tight.
ไททันส์
So we're going to overtime.
มาตีเสมอเป็นสามสิบหกคะแนนเท่ากัน
thirty-six apiece.
ต้องไปต่อเวลาครับ
The Titans will get
ไททันส์ได้บอลก่อน
Tannehill throws Henry on the right side. twenty-five thirty,
ขว้างให้กับเฮน รี่
thirty-five forty.
วิ่งทะลุหลุดยาวขึ้นไปเลยครับ
Give it to twenty-two. Oh, every time. Set a first down for the Titans.
tackle ยากเหลือเกิน
Henry is in the gun. It's the King Cat.
เฮนรี่
Henry running to the left.
อยู่ใน shotgun แล้วถือบอลวิ่งเองเป็นทัชดาวน์ครับ ห้า หลา ไททันส์ชนะไปครับสี่สิบสอง
Ladies and gentlemen, is the King.
ต่อสามสิบหก คะแนน
A three hundred yard passer, a two hundred yard rusher, and a five and oh record.
คิงเฮนรี่วันนี้ กดไป สอง ร้อยสิบสอง หลาจากการวิ่ง สอง ทัชดาวน์ชนะเป็นนัดที่ ห้า ครับ ยังไม่แพ้ใครเลยไททันส์
First.
อีกทีมที่ยังไม่แพ้ใครครับ Green Bay Packers ไปเยือน Tampa Bay Buccaneers การพบกันของสอง quarterback หมายเลขสิบสอง อารอน โรเจอร์สพบกับทอม เบรดี้ กางเกงขาดเลยครับเล่นอีท่าไหน
Showing the goods off right now. Give me a towel. Can I get a new pair of pants? They're working on it.
อารอน โจนส์ครับทำทัชดาวน์ในควอเตอร์แรกทำให้ ทีมเยือนครับแพ็คเกอร์สนำไปก่อน สิบต่อศูนย์ ออกสตาร์ทดูดีเกมทำท่าว่าจะไปด้วยดีครับแพ็คเกอร์สในการ มาเยือนเรมอนด์เจมส์สเตเดียม แต่หลังจากนั้นแนวรับของบัคคาเนียร์ครับกดดันอารอน โรเจอร์สอย่างต่อเนื่อง
Takes the snap, drops, pressure coming against the pass. It's intercepted.
แล้ว
The sideline, twenty, fifteen.
จาเมลดีนครับ pick six ทำให้บัคคาเนียร์สไล่ตามขึ้นมา เป็น สิบต่อเจ็ด ครับ พอเริ่มโดนกดดันโรเจอร์สเริ่มขว้างลำบาก และเมื่อพลาดเมื่อไหร่ทอมเบรดี้รออยู่แล้วครับ ร็อบกรองคาวสกี้ปีนี้ส่วนใหญ่เนี่ยจะเน้นไปที่บล็อกแต่ว่าเกมนี้ครับมีทัชดาวน์แล้ว และทัชดาวน์นี้ทำให้บัคคาเนียร์ครับ ทำยี่สิบแปดคะแนนรวดนะครับ ตั้งแต่ตกเป็นฝ่ายตามหลัง สิบต่อศูนย์ ทัชดาวน์ของกรองคาวสกี้ทำให้บัคคาเนียร์ นำห่างเป็น ยี่สิบแปดต่อสิบ คะแนนในช่วงจบครึ่งแรก เบรดี้วันนี้ผลงานยังเชื่อใจได้เหมือนเดิมครับ ขว้างลูกนี้ เป็นทัชดาวน์ พวกเขาทำสามสิบแปดคะแนนติดกันนะครับ จากที่ตามหลังสิบคะแนนทำสามสิบแปดคะแนนรวด ชนะไปครับสามสิบแปดต่อสิบคะแนนแพ็คเกอร์สแพ้เป็นนัดแรก แจ็คสันวิลจากัวร์เกมนี้ พบกับดีทรอยต์ไลออนส์ครับ เสือพบกับสิงโตนะครับ
How do my shoulder pads taste?
ตั้งแต่ ออกสตาร์ทด้วยชัยชนะ หลังจากนั้นจากัวร์ผลงานไม่ค่อยดีเลยครับ
Ball is picked off. Joe Schobert
วันนี้เกมรับพยายามทำหน้าที่เต็มที่ครับ โจโชเบิร์ต intercept ได้ด้วย
Yeah. Well, they quick
ก็เป็น intercept เดียวของแมทธิวสแตฟฟอร์ดในเกมนี้นะครับ
Whoever tipped it right in like
โดนทิปแล้วก็บอลมาอยู่ในมือโชเบิร์ต
Play the quarterback's eyes.
สแตฟฟอร์ดวันนี้ขว้างทัชดาวน์เดียว ระยะไม่เยอะเท่าไหร่ครับ สองร้อยยี่สิบสาม หลาแต่ได้ ดีอังเดสวิฟครับ วิ่ง หนึ่งร้อยสิบหก หลา สอง ทัชดาวน์
I know it doesn't mean anything, but I think it's the best game you've played.
นำตั้งแต่ต้นเกมครับ ม้วนเดียวจบ ชนะไป สามสิบสี่ ต่อ สิบหก คะแนนครับ เกมนี้ Detroit Lions
We're in enemy territory. We're enemy territory. They gonna take all
Baltimore Ravens
one. They gonna
ไปเยือน Philadelphia Eagles
they gonna take all us to
เมื่อกี้
They looking for a way out.
เสือกับสิงห์พบกันแล้วคราวนี้สองนกครับ เป็นการพบกันของนกสองชนิด แล้วเกมนี้แนวของเรเวนส์กดดันคาร์สันเวนส์ได้ดีจริงๆครับหก sack ครับคาร์สันเวนส์โดนไปสามเป็นของคาร์เลสแคมเบล
Stand up moment. Punching your standard. Punching your standard.
แล้วในเกมบุกลามาแจ็กสันก็ยังมาตรฐานสูงเหมือนเดิม
Jackson pirouettes to the right. He's bottled up. Now he slings it complete. He's got his
วิ่งไป
He's got a
ร้อยแปด หลาหนึ่งทัชดาวน์ขว้างอีกหนึ่งทัชดาวน์
I overran it right there, the touchdown.
เรเวนส์ทีมเยือนนะครับนำห่างถึง สิบเจ็ดต่อ ศูนย์ ในครึ่งแรก ไม่เปิดโอกาสให้อีเกิลทำคะแนนได้เลยนี่ครับวิ่งทะลุไปเลยครับ ลามาแจ็กสันเป็นทัชดาวน์
Jackson right up the middle.
ทัชดาวน์นี้ทำให้เรเวนส์นำห่าง ยี่สิบสี่ ต่อ หก ในควอเตอร์ที่สาม
Somewhere in this half, we, we, we still have to take shots, right? Contested throws are going to be the
Eagles ยังไม่ยอมแพ้นะครับ
Get the football.
คาร์สันเวนส์พาทีมกลับมา
Good. Travis Fulgham went up and caught it.
ทราวิสฟูแกมครับรับทัชดาวน์อีกแล้ว
Regulation.
ไล่มาเป็น สามสิบ ต่อ ยี่สิบสอง นะครับ แล้วพวกเขาต้องการทัชดาวน์กับ conversion สองคะแนน เพื่อที่จะตีเสมอนะครับคาร์สันเวนส์วิ่งเองไปเป็นทัชดาวน์ต้องการ conversion สองคะแนนตรงนี้ครับ
Two-point conversion away from tying this game up.
ตามหลัง ยี่สิบสี่ ต่อ หก กำลังจะกลับมาตีเสมอได้ อยู่ที่ลูกนี้
Keep it on the read option.
เวนส์เป็น read option แต่ว่าทีมรับครับ หยุดเอาไว้ได้ ไล่เข้ามาแต่ว่าตีเสมอไม่สำเร็จครับ
Late high drama by the
เรเวนส์ชนะไป สามสิบ ต่อ ยี่สิบแปด คะแนน ชนะ ห้า แพ้ หนึ่ง ครับบัลติมอร์เรเวนส์ อินเดียนาโพลิสโคลส์เกมนี้พบกับซินซินนาติเบงกอลส์นะครับ
Gotta love it.
ดีฟอเรสต์บัคเนอร์ เสาหลักในเกมรับของโคลส์ในฤดูกาลนี้ครับโดนบล็อก double team
They scored three
ต้องพยายามนะครับ ที่จะกันเอาไว้ให้ได้
Deja vu. Digging ourselves in the hole. Come on, we gotta get out.
แต่ สอง quarter แรกครับ เบงกอลทีมเยือนออกนำไปก่อน ยี่สิบเอ็ด ต่อ ศูนย์ สาม ทัชดาวน์ จะไล่กลับมาได้ไหม ทีมรับเริ่มทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีขึ้นเรื่อยๆ พอนำแล้วก็พยายามจะวิ่งนะครับเบงกอลแต่ว่าโคลส์ก็หยุดเอาไว้ได้ดี พอถอยมาขว้าง ก็โดนบัคเนอร์ sack ไป
Let's go, man.
โจเบอโร quarterback rookie จะปิดเกมได้หรือเปล่าครับเกมนี้ นำมาตลอดหลายเกมแล้วก็ปิดไม่ลงสักที จบครึ่งแรก ซินซินนาติเบงกอลจากที่นำ ยี่สิบเอ็ด ศูนย์ กลายมาเป็นนำแค่สามคะแนนเท่านั้นนะครับ ยี่สิบสี่ ยี่สิบเอ็ด โค้ชพยายามไล่เข้ามา ทำสาม touchdown ได้เหมือนกันครับสาม touchdown ใน quarter ที่สอง quarter เดียว เกมกลับมาสูสี ริเวอร์สขว้าง touchdown ที่สามของเขาในเกมนี้
Colts have come all the way back and they have the lead for the first time twenty-eight
ขึ้นนำ ยี่สิบแปด ต่อ ยี่สิบเจ็ด ใน quarter สุดท้ายครับแจ็คดอย
Let's get the rock. Let's get the rock.
forty-six seconds to play.
ทีมรับ
thirty-one, Bengals twenty-seven.
ต้องยันเอาไว้ให้ได้ครับ
Lofted over the middle.
นำอยู่ สี่ คะแนนในช่วงท้ายเกมนะครับ
Blackman.
แล้วจูเลียนแบล็กแมนครับ intercept ได้ในจังหวะนี้
Win the ball game.
และโค้ชครับยันอยู่พลิกมาชนะได้ สามสิบเอ็ด ต่อ ยี่สิบเจ็ด คะแนนครับชนะ สี่ แพ้ สอง
Vikings have the ball first from
มินเนโซตาไวกิ้งส์เกมนี้พบกับแอตแลนตาฟอลคอนที่ยังไม่ชนะใครนะครับ
Under center. He'll whip one over the middle, intercepted immediately.
เคิร์กคาซินส์โดน intercept อีกแล้ว
Just trying to force it into Jefferson.
พยายามจะขว้างให้กับจัสตินเจฟเฟอร์สัน rookie ที่กำลังฟอร์มดีนะครับ
Shake back, oh. About to shake back.
แต่เคิร์กคาซินส์ quarterback นะไม่ได้ช่วยเลยครับ เคิร์กคาซินเสียไปสาม intercept แล้วก็ทำให้ฟอลคอนส์นะขึ้นนำไปก่อนครับ ยี่สิบสาม ต่อ ศูนย์ ใน quarter ที่สาม
Press over here, so I'm going to go. Yeah, yeah. I'm go over here.
Take a look at Justin Jefferson.
เจฟเฟอร์สันค่อยๆไล่มาทีละ touchdown ครับ
You gotta like it.
นี่ครับแต่ละ
Bodes well.
ลูกรับสวยทั้งนั้น โยกสวยวิ่ง route ดีแล้วก็เป็น touchdown เจฟเฟอร์สันวันนี้รับคนเดียว เก้า ครั้ง สอง touchdown หนึ่งร้อยหกสิบหก หลา พาทีมไล่เข้ามา แต่แมตต์ไรอันเกมนี้ระเบิดฟอร์มครับขว้าง สี่ touchdown สามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด หลา สอง touchdown ในนั้นให้กับฮูลิโอโจนซึ่ง รับไป หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด หลา เจฟเฟอร์สันแม้ว่าผลงานจะดียังไง แต่ฟอลคอนส์นะทีมบุกร้อนแรงแล้วก็ ทีมรับเนี่ยสร้าง turnover ได้นะครับ โดนนำห่างเกินไป เจฟเฟอร์สันรับ touchdown ลูกนี้ สี่สิบเก้า หลา แต่ก็ไม่เพียงพอครับฟอลคอน
spots
ชนะไป สี่สิบต่อ ยี่สิบสาม คะแนน
The universe is just against you. You know?
Dallas Cowboys เกมนี้พบกับ Arizona Cardinals ไม่มีแด็กเพรสคอต มาหวังพึ่งซีกเอลเลียตแต่วันนี้ซีก เสียสอง fumble ครับ คาวบอยเสียไป สี่ turnover ด้วยกัน Cardinals โจมตีอย่างต่อเนื่องครับ แล้วก็ไล่อัด คาวบอยคาบ้านเลยครับที่ เอ ที แอนด์ ที Stadium เคนยันเดรกวิ่งทะลุทะลวงจังหวะนี้เป็น touchdown คาร์ดินัลครับ บุกมาชนะไป สามสิบแปดต่อ สิบ คะแนน
Kingsbury.
ชิคาโกแบร์สไปเยือนแคโรไลนาแพนเทอร์ส สองทีมที่กำลังทำได้ดีขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ แต่การพบกับทีมรับของแบร์สไม่เคยง่าย จังหวะนี้แบร์ส intercept ได้ครับ แต่นิกโฟล ก็โดน intercept เหมือนกัน
Probably not worth drinking. Foles, you can't deny the drama. Throws middle of the end zone. Tight coverage, caught for the touchdown.
แต่มี touchdown สวยๆ แล้วก็ พาทีมชิคาโกแบร์ครับชนะไป ยี่สิบสามต่อ สิบหก คะแนน เกมสุดท้ายของสัปดาห์นี้ครับ ไมเคิลดอลฟินส์ พบกับนิวยอร์กเจ็ตส์
Shaheen, and he walks into the end zone. Shaheen is wide open. There's nobody around
ไรอันฟิตซ์แพทริกวันนี้ขว้างสาม touchdown ครับ ตั้งแต่ครึ่งแรกเลย
Play worked exactly how they said it was going to work. Like, nobody.
เจ็ตส์ยังผลงานไม่ดีเลยครับ
And I was like, they're probably going to bring a tackle or
ฟิตซ์แพทริกวันนี้เสียสอง intercept แต่ว่าเจ็ตส์ก็ทำอะไรไม่ได้ นี่ครับฟิตซ์แพทริกขว้างสาม touchdown ครับในครึ่งแรก ฟิตซ์แมจิก ยังแผลงฤทธิ์อยู่ เจสก็ยังมีปัญหาครับโจแฟลกโกวันนี้เสียหนึ่ง intercept ขว้างได้หนึ่งร้อยแปดสิบหกหลาเท่านั้น
I just hit twenty-one M P H running down there. I was moving.
เจ็ตส์ยังมีปัญหาขณะที่ดอลฟินส์ก็กำลังไล่ทุบพวกเขาอย่างสนุกครับ
Back to throw, looking.
แต่ก็มีลูกสวยๆเหมือนกันครับ ทีมรับของเจสลูกนี้กระโดด intercept ปุ๊บ บอลหล่นไหมใช้ก้น intercept ได้ครับ
That was a ridiculous catch.
ฟิตซ์แพทริกโดนไปสอง intercept
Squeezing it on his
แล้วเกมต่อไปครับเราจะเห็น ทัว ลงมาเป็นตัวจริงแล้วครับ draft มารอบแรกในปีนี้นะครับ ถึงเวลาของทัว time แล้ว ในเกมหน้า ดอลฟินส์ครับ ชนะ สาม แพ้ สาม เจสเป็นทีมสุดท้ายใน เอ็น เอฟ แอล ที่ยังไม่ชนะใครเลยครับ และวันนี้ครับเวลาหมดลงแต่เพียงเท่านี้ครับ พบกับ ไฮไลท์ เอ็น เอฟ แอล เอ็น เอฟ แอล Game Day ได้ในสัปดาห์ต่อไปครับ พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ